อ่า วันนี้มาร่วมงาน
ครับ
อะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็มา congrats กับน้องครับพอดี ไม่เคยได้ร่วมงานจริงจังกับน้องแต่แค่ว่าเคยเจอกันในชีวิตส่วนตัวได้คุยกันได้ รู้จัก เกือบจะได้ทำแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีก็เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นของน้องก็มาแสดงความดีใจครับผม
ซันนี่ล่ะ
หนูก็โอ้หนูแทบจะไม่ค่อยได้เจอน้องเลยแต่มีอาจจะเห็นกันแวบๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความพวกเราก็พร้อมมายินดีแสดงความยินดีให้กับน้อง
แบบว่าสองค่าย collab กันหรือเปล่าคะ
อ่า
เรามา collab กันไหมหรือยังไงมาขั้นนี้แล้ว
อันนี้น่าจะต้องเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่อยู่ข้างๆ
อ้าวผู้ใหญ่อยู่ข้างๆงั้นถามผู้ใหญ่เลยครับ มีความเป็นไปได้สูง
งั้น จ่อไมค์ไปทางผู้ใหญ่เลยค่ะ
มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็ยินดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะมีผลงานอะไรออกมาก็ ยินดีร่วมทำด้วยกันครับ
แต่ทางนี้เขามีหมดเลยนะทั้งซีรีส์อย่างเงี้ยเออทั้งแบบว่าเพ่ลงอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นผู้กำกับหรือยัง
อา โอเคถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทางค่ายนี้ด้วยแล้วกัน
<laughs>
เรามีการได้พูดคุยกันบ้างยังคะแบบกับค่ายนี้อยาก
อะไรนะครับ
เรามีการได้พูดคุยบ้างหรือยังคะสำหรับค่ายนี้ที่อยากร่วมงาน
สำหรับเรื่องการทำงานยังไม่ได้คุยเลยครับคุยแต่ part ส่วนตัวเอ้ยดีใจด้วยนะคือ
ยังค่ะ
เด็กสองคนเนาะมาทำค่ายด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเป็นความสำเร็จที่น้อยคนในอายุขนาดนี้จะทำได้
จะทำได้
ก็ยินดีพี่แต่ว่าไงบ้าง
ไม่ก็นั่นแหละค่ะต้องเรียกว่าอะไรอะแรงสนับสนุนจากแฟนแฟนๆแล้วก็หลายๆอย่างเงี้ยอาจจะนั่นแหละทำให้เหมือน
มีวันนี้
มีวันนี้ก็นั่นแหละต้องขอบคุณขอบคุณแฟนๆของน้องๆแทนด้วยละกัน
แต่ก็มีโอกาสเนอะมีโอกาส
ใช่ก็มีโอกาส อืมเหมือนเหมือนมีโปรเจกต์รับแต่ไม่รับนะครับยังไม่ได้คุย
<laughs>
เรียกว่าจบสัมภาษณ์นี้ไปคุยเลยไหมคะ
ก็คงจะต้อง
เดี๋ยวจะต้องเนี่ยหาแล้วค่ะมองอยู่
ถ้าถ้าอยากทำที่งานนี่คือจะเป็นอะไรดีคะร้องเพลงศิลปินหรือว่า
เอาจริงๆเราว่าไลฟ์สไตล์น้องน่าสนใจไลฟ์สไตล์น้องสองคนอ่ะน่ารัก อยากไปแบบจอย YouTube ก่อนเริ่มเริ่มแล้วค่อยไปว่าอ่าอะไรยังไงเพราะว่าไลฟ์สไตล์น้องอ่ะทำให้แฟนคลับของน้องๆเองอะหลงรักในตัวน้องเรารู้สึกว่าเออน้องน่ารัก
ต้องขอพี่มีนไหมคะ
อ่าอันนี้ก็แพนกล้องไปเลยดีกว่าถ้างั้น
ไม่น่ายาก
<laughs> แต่ก็ไม่น่าให้
ใช่ ใจดีอ่ะถามเรื่องของเราบ้างตอนนี้ยังไงบ้างคะสองคน
ฮะ
คะ <laughs>
เรื่องของเราสองคนหมายความว่าไงนะครับ
เขาแยกเขาแยกมาหมายถึงว่า
แยกประโยคแล้วเนาะเรื่อง
อ่าอ่า
นี่นี่เราไม่คิดเองนะ
ของ อ่ะยังไงครับ
อ่ะ อ่ะเอาเรื่องของยาย่าก่อนยาย่า
อ๋อยาย่าอิ
ได้
เอาน้องยาย่าก่อน
มีดาเนียวเซโยมากครับก็ ก็ได้ประสบการณ์มากนี่ก็สรุปก็คือหมายถึงเรื่องรายการ
อ่าที่ไปร่วมมา
เนาะโอเคก็รายการของทางเกาหลีที่ไปร่วมมาก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเราละกันครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเลยไม่เคยทำใน อะไรรูปแบบนี้มันไม่เหมือนงานในวงการบันเทิงที่เราเคยทำมาครับผมคือผมเป็นคนที่ไม่ถนัดเต้นเรียกว่าเต้นไม่เป็นเลยเลยเป็นศูนย์เลยแล้วก็ การไปอยู่ตรงนั้นมันโดนจำเป็นที่จะต้อง force ตัวเองแล้วก็ treat ตัวเองให้แบบว่าพัฒนาพัฒนาในระยะเวลาที่สั้นก็ รู้สึกว่า อย่างน้อยๆเราก็ได้พัฒนาตัวเองเพื่ออืมครับ
แต่ แต่จริงๆแล้วอ่ะคือก่อนจะไปเรารู้อยู่แล้วเนอะว่ามันจะต้องเป็นแบบเหมือนขั้นศิลปินเนาะต้องมีเต้นต้องมีร้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเราแบบไม่ไม่ได้ถนัดทำไมเราถึงตั้งใจว่าอยากจะไป
เอาจริงๆค่อนข้างกระทันหันด้วยครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยทำงานตรงนี้เราอยากออกจาก safe zone ที่เคยทำ เป็นการ challenge ตัวเองด้วยครับผมรู้สึกว่าผม มันในเมื่อมันมีโอกาสตรงนี้แล้วเนาะยอดเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นคุณค่าของโอกาสในบางครั้งอาจจะเหนื่อยเกินไปหรือว่าคิดว่าเกินความสามารถตัวเองแต่ผมรู้สึกว่าโอกาสมันสำคัญกว่า
แล้วอย่างด้วยความที่แบบเรื่องภาษาเรื่องอะไรพวกนี้เนาะเออเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราต้องอยู่ท่ามกลาง
ครับ ก็ยืนพื้นเป็นอังกฤษเราพอที่จะถูๆไถๆใช้ชีวิตได้ครับแล้วก็ไปเรียนรู้ภาษา เกาหลีที่พื้นฐานที่แบบว่าใช้งานของเขา
จริงๆเราเสียโอกาสไหมตรงนี้ เสียดายโอกาสไหม
หมายถึง เสียดายโอกาสเอ่อถ้าพูดถึงไม่เสียดายนะครับผมรู้สึกว่าในสิ่งที่ผมทำไปผมเต็มที่มากๆแล้ว มันก็อาจจะมีบางจุดที่เราไม่พร้อมจริงๆแต่ว่า ในระยะเวลาเท่านั้นเราเต็มที่ที่สุดแล้วได้เท่านี้ไม่เสียดายแล้วครับ
แสดงว่าเรามีเสียน้ำตาไหม
โอ้โฮ เรียกว่าเรียกว่าแทบจะทุกวันครับเพราะว่ามันหนักมากๆจริงๆสำหรับเรา หนักเลยครับ หนักที่สุดในชีวิต
อะไรอะไรที่มันยากเย็นที่สุดสำหรับเราตอนอยู่ที่นู่น
เอ่อทุกอย่างจริงๆแต่ว่าอาถ้าที่อธิบายออกมาได้มันคือการเต้นด้วยนะครับคืออย่างที่บอกผมเต้นไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลยในที่นี้คือเดินสะดุดขาตัวเองคือเต้นไม่ได้เลยครับแล้วเราต้องไปในรายการที่มัน ต้อง part เต้นแข็งแล้วเราอะชอบร้องเพลง แต่ฮะ
เอาอะขอแทรกนิดนึงแต่จริงๆแล้วพวกเราได้มีการเรียนเต้นอะไรกันบ้างอยู่แต่แบบ
อ่ะ ใช่แต่ว่า ยอดพัฒนาไม่ได้ขนาดนั้นไง
อ่าอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นความที่เขาจะแบบเออเต้นไม่ได้เต้นไม่ได้แต่จริงๆพอได้อยู
ก็ได้อยู่
พอได้อยู่
่
อาจจะแบบว่า
แต่คือเรายังไม่มั่นใจเหรอว่าเฮ้ยเราอะได้อะไรอย่างเงี้ย
คือคือกลับมาก็มั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับแต่ตอนก่อนจะไปเนี่ยก็คือ
อ่ะเพราะว่าวันนี้จะเต้นโชว์เลย
ประมาณหนึ่งละ
คือประมาณหนึ่ง
เออ คือมันกดดันตัวเองไปก่อนอะไรอย่างนี้
ว่า
ใช่ครับแล้วก็ตรงนั้นก็กดดันจริง
อืม
กดดันขนาดไหนตอน
เออ
ถึงจุดนั้นอ่ะ
ๆกดดัน ขนาดที่ว่า เราอยู่เฉยๆแล้วก็ร้องไห้ออกมาได้เลย
เออกำลังจะถามว่าร้องไห้
คือ ใช่ครับมันเป็น stage ที่แบบเราไม่เคยเจอในชีวิตอะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่
อ่ะ
ที่ เราว่าไม่รู้เราจะได้เจออีกไหม
อ่าฮะ
แต่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับพอจบมาแล้วก็คือโอเคเราได้อะไรเยอะจริงๆครับผม
แล้วสิ่งที่ได้มาเรา
<laughs>
step ที่ที่เราที่ได้กลับมา step ต่อไปที่เราจะมาต่อไป
step ต่อไปที่เรากลับมาเราก็ มีคิดคุยคุยไว้กับทางวาบีครับผมว่าอยากจะ
อ่า
คือช่วงที่ผมไปเนี่ยมันผ่านช่วงมันคล่อมช่วงวันเกิดพอดีแล้วทุกๆปีเนี่ยแฟนคลับหรือว่าทางต้นสังกัดก็จะทางวาบีก็จะแบบจัดงานวันเกิดให้ให้บ้างหรืออะไรบ้างซึ่งปีเนี้ยเรา
อ่าฮะ
ถือว่าไปฝึกประสบการณ์มาบ้างแล้ว เราก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นอะมาตอบแทนแฟนคลับทุกคนที่คอยให้กำลังใจตลอดเวลาที่อยู่ที่อยู่ตรงนั้น
ก็คือจากงานนี้
ก็อยากจะทำเป็นมีตวันเกิดเล็กๆครับผม
โปรเจกต์ อ่าฮะ
แล้วก็ตั้งใจซ้อม
โชว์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 อะไรบางอย่างที่เราได้มาอะไรเงี้ยนะ
อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะเรียกว่าเป็นโชว์บางอย่างที่แบบว่าเราเคยเรายังไม่เคยทำเราทำไม่ได้แล้วกลับมาเนี่ย เราว่าเราอยากที่จะตั้งใจทำให้ดีกว่า ยังไม่รู้ว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน
แต่สิ่งที่เราเจอความกดดันที่ความกดดันที่เราเจอมาเนี่ยสังเกตตัวเองไหมความมาณจุดนี้เรารู้สึกว่าตัวเองเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
อ่าแรกสิ่งแรกเลยคือ outlook ครับผม หมายถึงว่าผมผอมลง
อ่าฮะ
ด้วยการที่มันเหมือนเหมือนเป็นการ cardio
อ่าฮะ
ทุกวันวันละหลายหลายชั่วโมง
อ่า
มากๆจริงๆครับ มันก็ทำให้แบบ
แล้วก็กินน้อยด้วยเพราะว่ามันอาจจะเครียดอาจจะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่กินน้อยด้วยมันก็เลย แต่มันก็ทำให้เราแบบเออดูเหมือนดูแลตัวเองได้มากขึ้นก็ผอมลงควบคุมอาหาร
อ่า อ่า อ่า
ง่ายขึ้น
เอาความสามารถอย่างอื่นเราได้มาร้องเต้นได้มาเต็มเลย
ความสามารถอย่างอื่น อ่ะอย่างน้อยภาษาก็พูดเล่นๆเนาะ안녕하세요เกาห่ลีได้อยู่เวลาไปเกาหลีก็
อา ได้แล้วเกาหลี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 
หนึ่งประโยคยาวๆไปเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออค่ายนี้ก็ดูแลดี
เออเออ
อ่า 안녕하세 요 안녕
เนาะไม่ต้องคุยแล้วเอฟ ซี
ครับฮะ안녕하세요 잘 국에서의 양입니다ครับประมาณนี้แนะนำตัว
ใช่คือกัน
กุ๊กกุ๊กเป็นไก่
แต่ว่าตอนเอ่อแฟนแฟนๆเนี่ยก็คือแบบว่าส่งกำลังใจกันแบบว่าในโซเชียลกันเหมือนกันนะเรา
ก็อันนั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราไฟท์และสู้จริง ๆ ครับ เพราะว่าคือทุกคนคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอ
อ่า
ซึ่งเราไม่อยากทำให้ทุกคนที่แบบตั้งใจส่งความหวังแล้วก็ให้กำลังใจเราเขาเฟล
ความผิดหวัง
เราก็เลยทำให้มันแบบ
เต็มที่ที่สุด
ที่สุด
เรา
แล้วครับผม
เราไปตกแฟนที่นู่นมาเพิ่มเติมได้ยังไงบ้างไหม
ก็เรียกว่ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นครับผม ก็ดีใจที่เวลาเราไปในที่ใหม่ ๆ เนาะที่ต่างประเทศที่เกาหลีหรือที่ประเทศอื่นๆเงี้ยเขาก็รู้จักเราในนามยาย่าเพิ่มมากขึ้นละจากที่กลายเป็นสุดยอดก็กลายเป็นว่าตอนนี้
อ่า อ่า
inter fan ก็จะเรียกยาย่าไปเลย แต่คนไทยก็ยังชื่อไทยยังชื่อสุดยอดนะครับ
อ่า อ่ายังเป็นสุดยอดอยู่
ที่เป็น inter fan ที่เรียกยาย่าเรา
อ๋อยาย่าได้ครับหันทั้งสองชื่อครับผม
อ่า
อ่ะแล้วอย่างตอนที่แบบว่าเราจะต้องกลับมาแล้วมีคุยกับทางซานต้ายังไงบ้าง
อ่าก็คือในรายการคือเราป่วยป่วยเลยครับ เพราะว่าอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปของทางรายการก็คือด้วยปัญหาสุขภาพ ด้วยปัญหาสุขภาพที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เรื้อรังทำให้แบบว่า น้ำหนักลดไปเลยแล้วก็หัวเข่าที่มีปัญหาเลยครับ เราไม่สามารถซ้อมเต้นตลอดเวลากับเขาได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าเราต้องเฟดตัวออกมาจากทางรายการครับผมก็น้องก็ ต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยครับพอเราป่วยน้องก็ให้กำลังใจเราให้เราหายแต่น้องไม่มีเราอยู่ข้างๆแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเป็น feel ที่แบบเอ้ยดูแลตัวเองนะโอ้น้องก็
เป็นดราม่า
ดูแลตัวเองนะเออแบบว่าก็ติดพยายามจะติดต่อกันในในเวลาที่
อ่า
ติดต่อได้
แล้วแล้วตอนนี้ก็คือยังได้แบบว่าคุยกันกับน้องตลอดไหมคะ
ก็คุยอยู่เรื่อยๆครับก็ยังอัปเดตกับน้องตลอดว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เป็นยังไงบ้าง
น้องก็พยายามสู้อยู่ตลอดครับ
กำลังใจเขาเป็นยังไงบ้างจากแบบด้วยความที่มันก็มีเรื่องของลำดับเนาะอะไรพวกนี้
อาครับก็ น้องก็เข้าใจนะครับในในในทุกๆปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่น้องก็ เหมือนกันความคิดคล้ายๆกันก็คืออยากสู้เพื่อแฟนคลับทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจคือถึงแม้จะเล่น social ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ในจังหวะพักจังหวะเบรกหรืออะไรคนรอบตัวคนดูแลก็จะ
อ๋อ
คอยแบบว่าเฮ้ยเนี่ยอะเอาให้ดูบ้างอะไรบ้างมันมันเป็นแรงผลักดันมากๆครับ
แสดงว่าพอแบบบอกไปน่าจะกำลังใจดีอยู่นะเพราะว่าแรงเสียงเชียร์เยอะมากเลยในโซเชียลอะไรเงี้ย
ครับอย่างอย่างอย่างของต้าเขาก็จะเป็น inter fan เยอะเลยก็ดีใจกับน้องก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องมาก
โอเค
อ่ะฝากงานของเราสองคนค่ะกลับมาแล้ว
อ่ะ เออเดี๋ยวจะไอ้
ๆอา
ยาย่า
แฟน
ของเราสองคน
ยังไงบ้าง
project fan meet ก็ project fan meet ก่อน
เออ
ครับ
เล็กๆมันเกิด project fan meet เป็นเล็กมันเกิด
เอ่อตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างมากก็แต่ก็มีคุยไปบ้างแล้วเนาะก็ อย่างที่บอกว่าอยากตั้งใจทำในสิ่งที่เราอาจจะไปได้อะไรมาใหม่ๆจากทางการฝึกของรายการนี้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ในสิ่งที่เราไม่เคยทำก็
อยากได้
อยากตอบแทนทุกคนด้วยโปรเจกต์นี้เล็กๆสักประมาณ
สักสักประมาณเดือนไหนเราจะได้เห็นโปรเจกต์
เดือน
กรกฎา
สักประมาณเดือนเจ็ดครับผมเดือนกรกฎาเนาะ
เดือนหน้า
ใช่เดือนหน้า
กรกฎา
ใช่ด้วยด้วยช่วงนี้มีไปแฟนมีตกับ ทางเชือกป่านหลายที่ด้วยเราก็เลยต้องพยายาม
อ่า
manage เวลา ครับ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณคร
เจอกันทุก
ับ